สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ยังไม่จบค่ะสำหรับเรื่องกรรมการอำนวยการใหญ่ของการบินไทยคือคุณปิยสวัสดิ์ที่เพิ่งถูกปลดออกไป
ครับ
คือถึงแม้ว่าปลดไปแล้วแต่กระแสที่ตามมาเนี่ยก็ยังคงมีอยู่
วันนี้ในโซเชียลมีเดียพูดกันเยอะมากครับ
ค่ะ
มีการประกบกันระหว่างคุณปิยสวัสดิ์กับท่านนายกยิ่งลักษณ์
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาของการสื่อสารเนี่ยทำไมไม่ปลดนายกไปเลย
อ๋อ
ครับ
อันนี้น่าจะชัดเจนกว่าหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันทีนี้ในส่วนของคุณปิยสวัสดิ์ที่บอร์ดปลดออกไปเนี่ยทำให้เกิดคำถามตามมามากมาย
ครับอ่าใช่ครับ ครับ ครับ
ประเด็นที่เป็นปัญหานี่คืออะไรบ้างคะ
ครับ เรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยขอให้จำแค่ตัวเลขสามตัวเลขที่มันทำให้เกิดปัญหานะฮะตัวเลขแรกก็คือ สี่จุดสาม
คือ
เป็น เค พี ไอ ของคุณปิยสวัสดิ์
อืม
ถือว่า excellent คะแนนเต็มห้านี่ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับพนักงานทุกระดับถ้าใครได้
คะแนนเต็มห้า ค่ะ
สี่จุดสาม นี่ถือว่าดีมากนี่คือตัวเลขที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ตัวเลขที่สองคือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเป็นตัวเลขที่การบินไทยขาดทุนครับ
กำไร อ๋อ ก่อนหน้านั้น
ขาดทุนก่อนที่คุณปิยสวัสดิ์จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนะฮะ
ค่ะ อืม
ตัวเลขที่สามก็คือตัวเลขกำไร
อืมค่ะ
หลังจากที่คุณปิยสวัสดิ์เข้ามาประมาณ
ค่ะ
สี่พัน ล้านบาท คือเป็นการ performance ของคุณปิยสวัสดิ์เนี่ยทุกฝ่ายยอมรับว่าดีมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าเราจะปลด คนตำแหน่งสูงๆขนาดนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่สองสามสองสามอย่างนะฮะเรื่อง มีเรื่องคอร์รัปชันทุจริตไหมก็ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีนะครับเป็นปัญหาเรื่องไม่มีประสิทธิภาพไหมตัวเลขเรื่องการลดค่าใช้จ่ายเรื่องผลกำไรอันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ไม่มี อืม ก็ไม่ใช่ ค่ะ
พนักงานไม่รักหรือเปล่าอันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เพราะว่าทางฝ่ายสหภาพของการบินไทยตอนนี้
สหภาพ ล่าสุดออกมาหนุนด้วยซ้ำ
ออกมาหนุนด้วยนะฮะแล้วก็
อืม
เท่าที่ทราบกันเนี่ยพนักงานรักคุณปิยสวัสดิ์มาก
ค่ะ
นี่มันก็เลยทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าทำไมมีการปลดเกิดขึ้นครับ
ค่ะ ก็มีคำถามอย่างแรกบอกว่าการเมืองเข้าไปเกี่ยวหรือเปล่า เข้ามาแทรกหรือเปล่า
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ทุกๆฝ่ายก็จะมองไปถึงประเด็นนี้นะฮะมองตรงกันว่ายังไงก็คงเป็นการเมืองคุณปิยสวัสดิ์เนี่ยก็ที่ทราบกันก็เข้ามาดำรงตำแหน่ง
อืม
ภายใต้ของรัฐบาลประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็มีความใกล้ชิดกับประชาธิปัตย์ซึ่งการที่จะปลด
ประชาธิปัตย์ค่ะ
คนในตำแหน่งนี้ในหน่วยงานของรัฐไม่แปลกนะครับในระบบประชาธิปไตยแต่ว่าการบินไทยมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นการบินไทยมันก็เป็นเป็นบริษัทด้วยนะฮะมีมีผู้ลงมีกระทรวงการคลังถือหุ้นด้วยนะฮะถือว่าเป็นคนที่เสียภาษีเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีส่วนเป็นเจ้าของ
อืม
ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นผู้ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เป็นหน่วยงานของรัฐที่รัฐบาลเข้ามาแล้วสามารถที่จะปลดใครออก
ที่จะคุมได้ทั้งหมด
เอาใครเข้าแล้วก็บอกว่านี่คือประชาธิปไตยมันก็ไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น
อืม อืม อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็น
คือมุมหนึ่งเนี่ยก็มีคนบอกว่าคุณปิยสวัสดิ์เนี่ยสนิทกับทางประชาธิปัตย์
ครับ
ภรรยาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผล
ครับ
เพราะว่าที่สำคัญคือบอกว่าเราก็ดูเรื่องผลงานเรื่องอย่างอื่นประกอบด้วย
ถูกต้องครับครับ
อืมค่ะแต่ทีนี้ถ้าพูดอีกประเด็นหนึ่งก็มักจะพูดกันบอกว่า เอ๊ะ การเมืองเข้าไปแทรกแซงเนี่ย
ครับ
จุดมุ่งหมายเป้าประสงค์สุดท้ายเพื่ออะไร มีเรื่องผลประโยชน์หรือเปล่า
อัน อืมอันนี้ก็ทุกคนก็มองไปว่าคุณปิยสวัสดิ์เนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็จะครบวาระนะครับอีกหกเดือนห้าหกเดือนนะฮะ
ค่ะหกเดือน ค่ะ
ทำไมไม่รัฐบาลไม่รอทำสิ่งที่ง่ายๆก็คือว่าอ่ะถ้าไม่อยากให้อยู่ก็รอไปหกเดือนแล้วก็ไม่ต้องต่อไม่ต้องเอากลับเข้ามาใหม่อันนี้จะง่ายกว่าตอนนี้เยอะเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นที่มาของคำถามว่าเอ๊ะ มันต้องรัฐบาลต้องการจะปิดอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีใครต้องการที่จะกันคุณปิยสวัสดิ์ออกไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามยังยังไม่มีใครพูดอะไรชัดเจน
อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าบอกว่า พูดถึงเรื่องผลประโยชน์เนี่ย ที่การบินไทยก็มีหลายเรื่องที่มีการพูดกันเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องการทำ
ครับ
เอ่อ เส้นสายการบินอะไรต่างๆ มีหลายเรื่องมากมาย
ครับก็ถ้าเกิดว่ามีการเอามีการเอาผู้บริหารออกมีการปลดผู้บริหารออกก็จะมี คนตั้งข้อสังเกตอยู่ สองสามข้อนี่แหละคือหนึ่งถ้าไม่ทุจริตหรือก็ไปไปขุดคุยทุจริตนะฮะในในในการเมืองไทยก็จะมีเรื่องแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับ
อืม อืม ค่ะ ก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางสหภาพการบินไทย
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นสหภาพที่มีความเข้มแข็งมาก
แข็งครับ
ลองดูว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะไปจบยังไงค่ะ